อ่ะ สี่สิบเจ็ด แรงนะครับ หลายท่านก็ถามหานะ หลายท่านก็บอกว่าช่วยเอามาหน่อยเซลอ้วนอ่ะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับอ่าสภาพก็ถือว่าโอเคนะครับยางสวยสี่เส้นนะ เป็นรถจังหวัดเลยนะครับ เป็นรถจังหวัดเลยนะครับอ่ามีผานพวนหกจานนะครับ ติดมาด้วยนะครับอ่ายางสวยสี่เส้น เป็นรถจังหวัดเลยนะอ่าท้ายก็จะดูสะอาดหน่อยนะ ถ้าเป็นรถจังหวัดเลยก็สนิมไม่ค่อยเยอะนะครับอ่าแต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ ก็เลยเป็นนางงาม สิบ เมตรอยู่ <laughs> ใครมองหาคันนี้อยู่ ใครอยากได้รุ่นนี้อยู่นะครับอ่ะ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ส่งไม่ไกลมากมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น นะอ่าลูกค้าอยากตรวจเช็คเก็บงานรั่วซึมนะครับ คิดเพิ่มไม่เยอะนะครับอ่าเขาจะมีรั่วซึมซีลล้อหน้า มีลูกหมากหลวม มีเบาะขาด มีหลังคาแตกอ่ะมีอ่าเขาเรียกว่าสินค้าตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ถ้ามองว่าเครื่องดีเกียร์ดีใช้งานได้เลยอ่ะก็ยังใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดับเครื่องก่อน เสียงมันรบกวนมากๆเลย ไม่ได้ยินเลย <laughs> ครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดูก่อนอ่าเสียงมันรบกวนมากๆเลยนะครับอ่าก็วอร์มเครื่องดูแล้วนะครับอ่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับอ่าเนื้อตัวสะอาดอยู่นะ ก็มีเก็บงานตามอายุนะครับ ลูกค้าซื้อก็อ่าให้เก็บงานสวยๆให้ก็ได้ทำสีใหม่สวยๆก็ได้นะครับ หรืออาจจะเอาตามนี้ไปใช้งานเลยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ามองได้หลายมุมนะครับ บางท่านบอกว่าถึงบ้านต้องสวยๆต้องมีคนชมว่าซื้อรถสวยมา บางท่านก็บอกว่าขออ่าอย่างนี้ก็ได้ ขอให้ราคาเป็นมิตร ไม่ต้องไปทำแต่งเพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มอ่ะก็ว่ากันไปนานาจิตตังนะครับอ่ะย้อน <laughs> ย้อนคุยเรื่องราคานิดนึงนะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะ ส่งใกล้ๆนะครับ มีส่วนลดให้นะครับ ส่งไกลๆนะครับอ่าก็ว่ากันไปอ่าตัวเช็คนะครับ ก็ว่ากันไปครับ ตัวเช็คไม่ได้เยอะนะครับอ่ามีเปลี่ยนใบหลังคา มีหุ้มเบาะอ่ามีเก็บเปลี่ยนซีล มีอ่าเปลี่ยนลูกหมากครับจิปาถะนิดๆหน่อยๆนะครับอ่าก็น่าเก็บงานให้เรียบร้อยก็น่าจะประมาณ สามแสน ได้นะครับอ่าแล้วก็เหมือนเดิมครับระยะทางนะครับถ้าไม่ไกลมากเดี๋ยวลดให้นะครับอ่าฝากระโปรงก็ยังตรงอยู่นะอ่าลูกค้าก็ใช้รถถนอมอยู่นะครับฝากระโปรงตรงนะครับ ไม่ยุบบางคนตรงไม่ยุบนะครับ ก็ถือว่าใช้ถนอมอยู่เนื้อตัวยังสะอาดอยู่นะนี่นะครับยางยังสวยสี่เส้นเลยนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับสำหรับอ่าสี่สิบเจ็ดแรงแล้วก็สามสิบหกแรงก็มีหนึ่งคันนะครับ ราคา สองแสนสองหมื่น บาทครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยเก็บสีให้เรียบร้อยนะส่วน อ่าห้าสิบแรงอ่าก็มีหลายคันเลยนะครับอ่ามีหลายคันเลยมีตั้งแต่ สามแสนกว่าบาทนะครับอ่ะ คันนี้ของเซอ้วนอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น นะมีถูกสุดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น อ่ามีแพงสุดก็ ห้าแสน ต้นต้นห้าแสนกลางๆนะครับอ่ะเราก็เข้ามาดูกันนะครับซื้อสดซื้อผ่อนแจ้งนะ จะได้คำนวณราคาให้อ่านี่สี่สิบแรงนะครับแล้วก็นิวฮอลแลนด์นะครับนิวฮอลแลนด์ก็มีหลายคันเลยนะครับใครมองหาราคา สี่แสนต้นๆใครมองหาราคา สามแสนปลาย สามแสนปลายปลายโอ้ยลิ้นพันกันสำหรับ <laughs> นิวฮอลแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับอ่ะแต่คันนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะเป็นราคาที่ปรับลดให้แล้วนะครับอ่าสภาพสวยนะฝากระโปรงกระโปรงตรงหมดนะครับ รถไม่ช้ำนะครับ อ่าหรือจะเอาสามเก้าห้าก็มีนะครับอ่าหรือ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะอ่ามีหนึ่งคันนะครับอ่า ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับคันใหญ่ๆเป้งๆอ่าทำงานได้หนักๆ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทก็มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น นะครับอ่าหรือ เอา เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ตอนนี้เหลือสองคันนะอ่าอันนี้ ห้าแสนสามหมื่น อันนี้ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับก็เข้ามาดูกันนะครับหรือนะครับหรือ <laughs> อ่ะนี่เลยพระเอกนะครับ อ่ะพาใหม่พระเอกเข้าฟรีดาวนะครับแล้วก็ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับเข้ามาใหม่สิบห้าคันนะอ่ามี เอฟ ซี ถามหาราคาที่ไม่แรง สามแสนห้าหมื่น สามแสนหกหมื่น อ่ะมีเข้ามาแล้วนะครับอ่ามี เอฟ ซี ถามหาต่ำกว่า สี่แสน มีเข้ามาแล้วนะครับรถเข้ามาใหม่เฉพาะรุ่น วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ สิบห้าคัน อ่าแล้วก็ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด นะครับอ่าล้อธรรมดาล้อโตนะครับอ่าเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ โซลิดนะครับยันมาโซลิดนะเจ็ดสิบห้าแรงห้าสิบแรงสีใหม่สี limited สีแดงใหม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ชมนะครับรถก็กำลังขนย้ายมานะครับ อ่าหลายคันนะครับรวมๆแล้วสามสิบกว่าคันเลยนะครับอ่าหลายคันมากๆนะครับอ่าเพราะ เอฟ ซี ซื้อเยอะช่วงนี้นะครับทำให้รถของเสี่ยอ้วน อ่าขายแล้วเหลือน้อยลงนะครับเสี่ยอ้วนก็เอามาเติมสต็อกเยอะเลยนะครับอ่าเพื่อให้ เอฟ ซี อ่าได้รถที่ต้องการนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี อ่าได้อุดหนุนกันนะครับถ้าไม่เอาเข้ามานะครับ เอฟ ซี ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร อ่ะก็จัดมาให้นะครับอ่าแล้วก็รู้สึกว่าทำราคาได้ดีนะครับทำราคาได้ดีครับราคาถือว่าไม่แพงนะครับอ่าเทียบกับอ่าราคาช่วงเวลาครับช่วงเวลาก็หมายความว่าอันนี้ก็คือจะเข้าสู่ฤดูขายนะครับราคารถปรับปรับขึ้นนะครับ อ่าเสี่ยอ้วนก็ทำราคาให้อ่าได้ได้ดีอยู่นะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับอ่าสนใจก็ ถามกันก่อนเดินทางได้ว่ารถที่อยากได้เข้ามาหรือยัง มีรุ่นไหนมั่งนะ ถามก่อนเดินทางได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับโทรมากิ้งก้างกิ้งก้างครับ เข้ามาอุดหนุนนะครับ อ่าเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับอ่า วันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> แจ้งความคืบหน้าของรถด้วย บางท่านก็บอกว่าอ่ายันมาฟรีดาวเข้ามากี่คัน อ่ะสามสิบกว่าคันนะครับอ่ามีทุกรุ่นคละกันถึงตั้งแต่ร้อยกว่าแรงนะครับ ตั้งแต่ สามสิบเก้า แรงจนถึงร้อยกว่าแรงเลยนะครับ มีทุกแรงนะอ่ารุ่นเก่าครับ อี เอฟ อี เอฟ นะครับ ถามกันเยอะๆ สองแสน กว่าบาท เข้ามาเติมสต็อกอีกประมาณ เจ็ดแปด คันเลยนะครับอ่าถามกันเยอะๆเลยบอก อี เอฟ อี เอฟ <laughs> อ่ะจัดราคาประหยัดมาให้นะครับ สองแสน กว่าบาทนะครับ อีกเกือบสิบคันนะครับ อ่า ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจอยากได้สนใจอยากได้ โทรหาเซลล์อ้วนด่วนๆนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบพระคุณลูกค้าที่ดูคลิปกันครับ สนใจก็เข้ามาอุดหนุนนะ อยากได้คันไหนก็เข้ามาอุดหนุนนะครับอ่าจัดมาหาจัดมาหาจัดมาให้จัดหามาให้อ่าลิ้นมันพันกันมันไม่สั่งงาน <laughs> จัดหามาให้เยอะแยะเลยนะครับอ่านี่พูด ชัดเจนเลย <laughs> ขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบพระคุณลูกค้าที่ดูคลิปกัน อยากได้นิวฮอลแลนด์เหมือนเดิมก็โทรมานะครับ ราคาพิเศษ อยากได้คูโบต้าก็โทรมา อยากได้ยี่ห้อไหนก็โทรมานะครับอ่าแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยครับ ขอบคุณครับ